สวัสดีค่ะ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไฟเมืองแม่ เห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นฉันความงาม ดินแดนแห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้าแข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลา ข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทอง กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนทองทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทุกๆท่านที่มาร่วมสนุกสนานกับพวกเรากิ่งแก้วในวันนี้นะคะ เจ้าบินอ่อนลา พัดช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บท เรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทอง สวดๆจากบาทนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะวันนี้อีกหนึ่งปีกับประเพณีนอนลานตีข้าววิถีชาวโนนทองที่ให้โอกาสพวกเรากิ่งแก้วโคราชได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ